ทุกๆปีเมื่อฤดูร้อนมาถึง เราก็ได้กลิ่นหอมของทุเรียนโชยมา นี่คือผลไม้ที่คนไทยหลงรัก และคนทั่วโลกยอมรับ ว่าเป็นราชาแห่งผลไม้ แต่เบื้องหลังทุเรียนหนึ่งลูก ที่เราถืออยู่ ไม่ใช่แค่ผลไม้ธรรมดา มันคือความตั้งใจของเกษตรกรไทย ที่เริ่มต้นจากทำดินให้ดีน้ำดี ใส่ใจทุกขั้นตอน จากวันแรกที่ปลูก ต้องรอหลายปีถึงจะให้ผล แล้วเมื่อต้นทุเรียนเริ่มออกดอก ต้องดูแลยิ่งกว่าเดิม ตัดแต่งดอกเลือกลูกบำรุงดิน ฉีดน้ำพ่นยาให้พอเหมาะกับธรรมชาติ บางวันแดดร้อนจัด บางวันฝนตกหนัก แต่เกษตรกรไม่เคยหยุด เพราะรู้ว่าแต่ละลูก คือความหวังของครอบครัว ทุกสายพันธุ์มีเอกลักษณ์ของตัวเอง หมอนทองรสหวานละมุน กลิ่นไม่แรง เหมาะกับคนเริ่มกิน ชะนีหวานหอมเนื้อแน่น สำหรับสายทุเรียนตัวจริง กระดุมกลิ่นแรง เนื้อน้อยแต่เข้มข้น หลงหลินลับแลหากินยาก แต่รสชาติหายห่วง และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติ แต่มันคือเรื่องของคน ทุกครั้งที่เราซื้อทุเรียน จากพ่อค้าแม่ค้าในท้องถิ่น เรากำลังช่วยหมุนฟันเฟืองเล็กๆ ของเศรษฐกิจไทย เรากำลังช่วยให้ชาวสวนมีรายได้ ให้พ่อแม่ส่งลูกเรียน ให้ผู้สูงอายุมีเงินค่ารักษาพยาบาล ให้ร้านค้าในชุมชนมีคนเดินเข้า ไม่ใช่แค่เกษตรกรที่ยิ้มได้ แต่เป็นทั้งชุมชน เมื่อรายได้ไม่ไหลออกไปไหน แต่หมุนเวียนอยู่ในตลาดบ้านเรา คนไทยช่วยคนไทย แบบนี้แหละที่เรียกว่า ความมั่นคงอย่างแท้จริง ปีนี้ถ้าคุณอยากกินทุเรียน ลองมองหาพ่อค้าแม่ค้าใกล้บ้าน ลองเดินเข้าตลาดนัด หรือหน้าสวนที่มีขาย ทุเรียนไม่ต้องไปไกลถึงห้าง แค่เรามองเห็นคุณค่าของท้องถิ่น คุณก็ได้กินทุเรียนที่หอม หวาน และเต็มไปด้วยน้ำใจ บางเจ้าขายแบบปอกใส่กล่อง บางเจ้าขายเป็นลูก บางเจ้าส่งถึงบ้าน ไม่ใช่แค่คำพูดแต่ต้องช่วยกันอุดหนุน เพราะถ้าเราช่วยกัน บ้านเราก็เข้มแข็ง ทุเรียนไทยก็จะเป็นที่หนึ่ง ทั้งในใจคนไทย และในสายตาชาวโลก